สวัสดีครับ AN ครับผมคลิปนี้นะครับผมก็มาแนะนำมิกเซอร์เสียงดีราคาถูกอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมตัวนี้เป็น PJ ct06s นะครับผมใช้ไมค์ทั้งหมด 6 ช่องนะครับผมมีแบบ XLR แล้วก็ jack phone นะครับตัวนี้ ก็ฟังก์ชันหลักๆ ก็เป็นบลูทูธนะครับ USB บันทึกเสียงนะครับผมตัวนี้เอฟเฟกก็จะเป็นEcho Delay นะครับผมตัวนี้เป็น Reverb นะครับผม Delay นะครับตัวนี้เสียงดีนะครับสำหรับมิกเซอร์รุ่นนี้นะครับผมราคาประหยัดนะสำหรับพี่ๆนาๆท่านใดที่สนใจนะครับผมมิกเซอร์ที่ตัวไม่ใหญ่มากนะครับผมตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับเสียงดีนะครับผม มิกเซอร์ตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับผมของแถมนะครับผมไมค์สาย 2 ตัวนะครับผมแล้วก็หัวแจ็คแปลงนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นของแถมนะครับ ก็จะมีไมค์สายนะครับผมแบบนี้นะฮะ แล้วก็ หัวแจ็คแปลงแบบนี้นะครับผมตัวนี้ก็คือ พี่ๆนานาที่สั่งซื้อตอนนี้ก็จะได้ตัวนี้ไปด้วยนะครับผมสำหรับของแถมนะครับเป็นไมค์สาย 2 ตัวแล้วก็หัวแจ็คโฟนแบบนี้นะครับ หนึ่งคู่นะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามิกเซอร์ตัวนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างนะ ด้านบนนะครับผมก็เป็น gain สัญญาณเสียงนะครับ สลับช่องไมค์นะครับผม ก็จะมี High Mid Low นะครับตัวนี้เป็น AUX ตัวนี้เป็น Effect นะครับผม pan นะครับด้านล่างก็จะเป็น ตัวสไลด์นะครับผมแต่ละช่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Echo Effect นั่นแหละครับผม Main Effect นะเวลาใช้ Effect ก็ตัวนี้ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น main หลักนะครับผม ซ้ายขวานะ ตัวนี้ก็เอาไว้ปรับหางเสียงของ Echo Delay นะครับผมตัวนี้เป็น Reverb ตัวนี้เป็น Delay นะครับEffect Send นะสามารถปรับได้นะครับตัวนี้ ด้านบนก็จะมี Phone Tape Return Send นะครับ ไฟวิ่ง 2 แถวนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น main out นะครับผมที่ต่อไปยังอุปกรณ์ ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก cross EQ นะครับ ก่อนเข้าไปที่ Power Amp นะครับนี่ สำหรับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ ผมก็เปิดตัวในราคาที่ 2,990 บาทนะครับ ผมพร้อมกับของแถมนะครับ ไมค์สาย นี่เลยนะครับ 2 ตัวแล้วก็หัวแจ็คโฟนนะครับผม ในราคาที่ 2,990 บาทนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับพี่ๆนาๆท่านใดสนใจก็ โทรสอบถามได้ที่ 065-336-4269 ได้เลยนะครับผมสำหรับวิธีเลือกโหมดนะครับบลูทูธนะครับตัวนี้ นะครับผมด้านบนนะครับ ตัวนี้กด1ทีนะครับผมแล้วก็เลื่อน ไปตรงนี้นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผม เจอคำว่าบลูทูธแล้วก็ Enter ตัวข้างล่างนะครับแค่นี้นะครับผมพี่ๆนาก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของพี่ๆนาได้เลยนะครับผมสำหรับบลูทูธนะครับนี่ เล่นง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับของแถมมากมายนะครับสำหรับพี่นาท่านใดที่สนใจก็สอบถามได้เลยนะครับผมที่ 065-336-4269 นะครับผมก็เดี๋ยวลองน้ำเสียงให้พี่นาได้รับชมรับฟังกันดูนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็จะลอง test เสียงให้พี่ๆนาได้รับชมรับฟังนะครับการต่อใช้งานก็ต่อผ่าน cross 3ทางของ MBA นะครับผ่านไปที่ Power Amp ของ MBA นะครับผม P400 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูน้ำเสียงนะครับผมก็เชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเค ตัวนี้นะครับผม เวลาพี่ๆนะบลูทูธเข้ามานะครับผมตัวนี้ต้องเร่งนะครับ เพื่อเอาเสียงบลูทูธเข้านะครับผมบลูทูธก็สามารถปรับเบสนะครับผมกลางแหลมได้นะครับสำหรับบลูทูธนะ ตัวนี้ main slide นะครับผม พี่ๆนะใส่หูฟังด้วยนะครับ เพื่อจะได้ยินเสียงที่มันชัดเจนขึ้นนะครับความถี่ต่ำๆด้วยนะครับ ผมก็จะไม่เล่นแรงเท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้สามารถปรับได้นะครับผมสลับเสียงบลูทูธเข้ามา ตัวนี้เป็นเสียงไฮนะครับเสียงแหลม ตัวนี้เสียงกลางนะครับ ตัวนี้เสียงเบสนะฮะ ตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับผมเกณฑ์ระดับเสียงนะครับผม ถือว่าเป็นมิกเซอร์ที่ให้น้ำเสียงดีมากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ PJCT 06S นะครับผม นะครับผมนี่ก็เป็นน้ำเสียงที่ได้จากมิกเซอร์นะครับผม PJ CT 06S นะครับผมใช้ไมค์ทั้งหมด6 channel นะครับผมมาพร้อมกับโปรโมชั่นแถมไมค์2ตัวแล้วก็หัวแจ็คโฟนนะครับผม หนึ่งคู่นะครับผมสำหรับพี่ๆนาที่สั่งซื้อตอนนี้นะครับผมสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมมีไม่เยอะนะครับสำหรับพี่ๆนาท่านใด ที่สนใจก็รีบสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ก็มี cross ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็น cross 3ทางก็ยังมีนะครับสินค้า cross 3ทางของ MBA นะครับผมตัวช่วยในการตัดแยกเสียงนะครับเบสกลางแหลมนะครับผมแล้วก็ Power Amp PC 400 ตัวนี้นะครับ สนใจสินค้ารุ่นไหนนะครับตัวไหนก็สามารถสอบถามได้ที่ 065-336-4269 นะครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับผม สั่งซื้อได้เลยนะครับที่ 065-336-4269 นะครับ ตัวนี้ไฟที่ไฟมันขึ้นนี่ผมใช้ตัวนี้ขับเป็นเบสนะครับผมใช้นั่นเดียวนะ ตัวนี้เป็นขับกลางแหลมนะครับผมพอดีเปิดไม่แรงมากนะครับผมไฟตัวนี้เลยไม่ขึ้นนะก็ขึ้นแต่เสียงโลนะครับผม โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับมิกเซอร์ CT06S ตัวนี้นะครับเสียงดีมากนะครับ ก็ใช้ไมค์ได้ทั้งหมด 6 ช่องนะครับราคา 2,990 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผมพร้อมของแถมนะครับ ของแถมมีจำนวนจำกัดนะครับพี่ๆนะ รีบสั่งกันเลยรีบสั่งกันเข้ามาเลยนะครับผม ไมค์2ตัวแล้วก็หัวแจ็คโฟน2หัวนะครับ สำหรับพี่ๆนาท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามได้ที่ 065-336-4269 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ